โอเคแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ช่อง Battle Cat Easy Thailand อย่างเช่นเคย ซึ่งคลิปที่แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าไฟล์เสียแล้วมาตัดไปทีเดียวแล้วผมไม่อยากทำใหม่ด้วย มัน20กว่านาที เข้าใจผมเหนื่อย เพราะมันเสียหลายรอบแล้ว <laughs> โอเคต่อ ในส่วนของวันนี้เราก็จะมาเล่นในส่วนของด่านที่มีชื่อว่า Attack on Titanium เนาะอย่าไปเปไว้ Attack on Titan <laughs> โอเคคือ Cyclone ทุกตัว มั้งแหละ น่าจะ Attack ขึ้น แต่ไม่น่าทุกตัวหรอกโอเค Attack on Titanium ระดับ Insane แน่นอนขึ้นคำว่าไทเทเนียมนี้เราก็น่าจะคิดกันว่าจะเป็นพวก metal แน่นอน เออ นี่ไง น่าจะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยแล้วก็นี่คือเซตที่ผมจะเอาไปก็ มันจะมีบางตัวที่ไม่ใช่คลิก็เช่น ราเมงแคทแล้วก็ power saw ซึ่ง คือตอนแรกมันก็มีประโยชน์ในแต่ละด่านของมันแต่แบบไอ้พวกตีเร็วๆส่วนใหญ่ก็จะมีประโยชน์ในส่วนของด่าน metal ด้วย เพราะว่า ถ้าลืมเอาสมมุติว่าแบบลืมเอาตัวคลิมาพวกตีเร็วๆก็มีสิทธิ์ที่จะช่วยคุณผู้ชม1ใน4ต้องบอกว่า1ใน4ไม่ก็1ใน6เลยเพราะว่า มันก็ไม่ได้มีสิทธิ์ 100% อ่ะโอเค เพราะว่า ทุกตัวถึงจะ damage เป็นล้านแบบโอ้โหตอนนี้ damage แสนล้านเข้าตี metal ก็เข้าหนึ่ง โอเคนั้นอย่าเสียเวลาสิไป Let's go ถ้าใครยังไม่รู้ตอนนี้ผมอยู่ โอเค อาจจะได้ยินเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆก็บอกไปก่อนเลย สาเหตุที่ถามผมเป็นแบบนี้เพราะผมแต่งให้มันเฟี้ยวฟ้าวเนาะ <laughs> ซึ่งด่านนี้ก็ คือมันจะแบบมันจะเก็บให้เราเก็บเงินในตรงนี้ให้ถึงเวล8เลย ซึ่งแบบ ด่านนี้เป็นด่านที่ให้โอกาส จะบอกให้เลยนะบอสเลือดน้อยมาก บอสเลือดน้อยมากเนาะถ้ามันไม่ใช่ metal เนาะเพราะว่ามันเลือดประมาณ70,000กว่าเองเนาะเพราะว่าแบบโอ้คนน้อยเอาไอ้บามุดล่างนี่ตบทีเดียวก็ dead แล้ว แต่ไม่มันเป็น metal <laughs> ขึ้นชื่อ metal นี่แรงแล้ว <laughs> อ๋อแล้วก็คนที่สงสัยเกี่ยวกับพวก critical ก็นะอันนี้คือแบบไม่มีใครถามหรอกแต่ผมอยากจะให้รู้นะว่าก็คือแบบ critical นี่ก็คือแบบว่า สมมุติJurassic damage 100,000 เวอร์เกิน เออ ถือว่าเอาเวอร์เวอร์นี่แหละ Jurassic damage 100,000เนาะแล้วก็แบบ พอมันตีเป็น cri เนาะมันก็จะตีเป็น100,000ไปด้วยแบบนั้นน่ะเออใส่ metal เนาะแต่แบบ อย่างอื่นมันก็แบบตีเข้าทีละหนึ่งแบบนั้นถึงจะ damage เป็นแสนล้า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 นก็เถอะโอเค ตัดไปตอนพวกศัตรูเกิดเลยดีกว่า ไม่มันก็น่าจะเกิดแล้วแหละใช่ไหมเฮ้ยมันต้องเกิดแล้วเร็วๆนะเรารออยู่ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นว่าแล้ว Metal Hippo ผมจะรอให้มันเดินมาใกล้ๆดีกว่า เอง speed เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่บอกมา ผมว่าไม่ต่ำกว่าสี่ <laughs> เอ้ยไม่มากกว่าสี่เออไม่ใช่ไม่ต่ำกว่าสี่แต่เลเซอร์แบบนี้ก็มีส่วนช่วยเนาะก็ช่วยถึงเข้าไปทีละหนึ่งก็เถอะแต่มันก็ช่วยไปวงกว้างเลยว่ายังไม่ทันคลิกก็เด้งเลยเนาะสำหรับ Metal Hippo ตามด้วย Super Metal Hippo เอ้า What What เอียงบอไม่ผมจะเก็บเลเซอร์ไว้ก่อนถึงมันจะเอาไปยิงตอนที่ไม่มีประโยชน์เลยก็เถอะเอาแล้วแรดอ่ะเอาแรดอ่ะเฮ้ยคุณผู้ชมผมตาเบลอไปเองหรือผมไม่เห็นแรดวะคุณผู้ชมเห็นแรดปะเอ้าเอ้านี่ผมงงหมดเลยทำไมแรดมันต้องเกิดก่อนดิงงแป๊บนึงโอเคหลังจากทำธุระเสร็จแล้วก็ไป Let's go ถ้าจะไม่ผิดนะเดี๋ยวมันจะมีแมวน้ำ metal มาเอาถ้าตัว extra มันนี่ฆ่าบอสได้ในฮิตสุดท้ายนี่คือแบบเงินเหลือเหลือเลยบอสเลือด70,000กว่า ถ้าเป็นแบบปกติดิบามุดตีทีเดียวก็เดทแล้วไปเลเซอร์ไม่มีส่วนช่วยอะไรเลยมีสิทธิ์เราแพ้ได้ด้วยนะเนี่ยแต่ถ้าผมจำได้นะ step ของผมก็คือไอ้บอส Cyclone จะตายก่อนแล้วก็เราจะมีเงินแล้วก็ฆ่าแมวน้ำนั่นไง step ของผมใช้ได้ <laughs> ผมจำแม่นเลยแบบนี้ไป Let's go Let's go เอ็งไม่มีสิทธิ์บอส เอ็งไม่มีสิทธิ์ Stop your mouth เอ้ย ไม่ใช่สิ พูดผิดคนเดียวแล้วเนี่ย ว้า <laughs> Easy มันก็จะดรอปไปในส่วนของแมวฮูลาฮูป น่าจะมีโอกาสในร่างแรกกับร่างสองก็จะมีโอกาสติดฟีด ประเภทธาตุเมทัลเนาะ เออ เสียง ไม่ ลิ้นเนี่ยพัน พอพูดประเภทธาตุ เออ ลิ้นพัน เออ เดี๋ยวนะ มันเป็น rare special อะ นี่ rare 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 นี่ ร่างแรกชื่อว่าฮูปแคท ร่างสองชื่อว่าโซวูปแคทเหรอ ร่างแรกกับร่างสองมีโอกาสติดฟรีซเมทัล 20% เนาะ ร่าง True Form มีโอกาสติด 40% เนาะ ซึ่งเก็บจากด่าน ซึ่งผมว่าไม่น่าไหว ไม่น่าไหว <laughs> GG โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนเนาะ โอเค เออ เดี๋ยวก่อนไปนะ ผมมาทำดาวให้แมวก่อนดีกว่าเนาะ เป็นการทำแบบ เนี่ย ให้มีดาวติดแบบนี้ ดูว่ามีตัวไหนยังไม่มีดาวบ้าง ไปไป Let's go ติดแล้ว ไปเถอะ คุณผู้ชมแป๊บนึง เดี๋ยว นี่ ปั๊มแคท เดี๋ยว มันยังมีตัวนี้อยู่ โอเค ฮูลาฮูปแคท โอ้โห โอ้ หลายตัวเหมือนกันนะ นี่ ตัวเองหลังเพื่อนเลย บอกแล้ว แม่ฉันชนะง่ายๆ ก็ตายเองหลังเพื่อน ไอ้ Crazy X ไป ไอ้ปลานี่ผมไม่ควรให้ดาวเลย ผมเกลียดมัน โอเค ไป เรียบร้อยแล้วก็ บายคุณผู้ชม บาย